สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอีกไม่กี่วันนะประมาณสัก 3-4 วันนั่นเนี่ยเราก็จะมีประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนใหม่แล้วนะวันนี้เรามาพูดถึงแผนเศรษฐกิจนะที่อาจจะ เป <coughs> ลี่ยนอนาคตของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือแผน 333 นะของสกอต เบรเซนนะผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นะครับแผนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะแต่ยังมีผลกระทบนะครับที่ใหญ่หลวงนะต่อเศรษฐกิจหุ้นหรือแม้แต่ Bitcoin และตลาดคริปโตด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ลองมาดูข้อมูลกันหน่อยนะก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะเป็นข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะ แผนที่ถูกออกแบบมานี้นั่นเนี่ยมาจากแนวคิดที่เรียกว่า สามลูกศรนะ T-Arrow นะครับของอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะชินโซอาเบะนะครับซึ่งก็มุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรอบด้านนะครับโดยสกอต เบรเซนนั้นเนี่ยได้นำมาปรับใช้กับสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาจะนำมาปรับใช้กับอเมริกานั้นเนี่ยก็คือ 1 ลดงบประมาณขาดดุลนะให้เหลือ 3% ของ GDP ภายในปี 2028 นะครับ เน้นการลดรายจ่ายและการจัดงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพนะและ 2 นั้นเนี่ยผลักดันการเติบโตของ GDP ให้ไปถึง 3% ต่อปีนะครับผ่านการลดกฎระเบียบที่ซับซ้อนและส่งเสริมนโยบาย Pro Growth นะครับ และ 3 นั่นเนี่ยก็คือการเพิ่มนะการผลิตพลังงาน 3 ล้านบาร์เรลต่อวันนะเพื่อที่จะลดต้นทุนพลังงานและช่วยควบคุมอัตราเงินเฟ้อให้ลดลง ด้วยนะครับตามเป้าหมายของเฟดนั่นเนี่ยก็คือกลับมาจะทำให้ อยู่ที่ 2% นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า นโยบายเหล่านี้นั้นเนี่ยก็จะมีผลกระทบนะต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาด้วยนะเช่นนะลดการขาดดุลงบประมาณนะการลดการขาดดุลจาก 6-7% ของ GDP เป็น 3% นั้นเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับและลดแรงกดดันต่อหนี้สาธารณะด้วยนะ <coughs> การผลิตพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับการเพิ่มการผลิตพลังงาน 3 ล้านบาร์เรลต่อวันก็จะช่วยลดราคาน้ำมันและต้นทุนการผลิตนะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญนะที่ ส่งผลต่อเงินเฟ้อและเศรษฐกิจครัวเรือนด้วยนะครับ แน่นอนว่าต้องจับตาดูนะพวกกลุ่มหุ้นพลังงานเช่น Exxon Mobil นะครับ Chevron นั้นเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์นะครับจากการเพิ่มการผลิตตรงนี้ด้วยนะครับ แน่นอนรวมถึงตลาดหุ้นนั้นเนี่ยโดยรวมอาจจะได้รับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นในแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจนะโดยเฉพาะหากเงินเฟ้อและดอกเบี้ยลดลงตามเป้านะครับโดยเฉพาะเงินเฟ้อนะถ้าลดลงนั้นเนี่ยเฟดก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นในปีนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยแรงหนุนนะหากเฟดลดดอกเบี้ยและเงินเฟ้อถูกควบคุมแน่นอนเป็นผลดีนะครับต่อ Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง ถ้าจะเปรียบเทียบนะ แผน 3 ลูกศรที่ทาง ว่าที่รัฐมนตรีคลังจะมาใช้นั้นเนี่ย เขาเองนะก็ได้รับแรงบันดาลใจจากนโยบายตรงนี้ในของชินโซอาเบะนะซึ่งจริงๆนโยบายนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งก็คือมีการเงินเชิงรุกนะ ผ่านการอัดฉีดเงินนะครับซื้อพันธบัตรนั่นก็คือ QE นั่นเองนะต้องมาลุ้นว่าจะทำหรือเปล่านะครับ การคลังที่ยืดหยุ่นในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน และการปฏิรูปโครงสร้างนะเพิ่มแรงงานและส่งเสริมธุรกิจนะครับ แม้จะคล้ายกันนั้นเนี่ยแต่ทางรัฐมนตรีคลังเบรเซนเนี่ยเน้น ลดการขาดดุลนะและ เพิ่มการผลิตพลังงานนะครับซึ่งเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันนะครับซึ่งแน่นอนจะทำแบบนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าดอลลาร์ก็ต้องอ่อนนะอย่างที่เพื่อนทราบกันดอลลาร์อ่อนนั้นเนี่ยก็ส่งผลดีนะครับกับตัวคริปโตด้วยเหมือนกันนะครับ <coughs> ซึ่งหากทำสำเร็จนั้นเนี่ยแผนนี้จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและลดเงินเฟ้อและเพิ่มเสถียรภาพนะครับ ตลาดการเงินอาจได้รับความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นนะและดึงดูดนักลงทุนนะให้สนใจหุ้นและคริปโตมากขึ้นด้วยนะ นั่นก็คือแผนนะครับของทางสกอตต์เบรเซนนะว่าที่รัฐมนตรีกลางคลังนะในยุคของรัฐบาล โดนัลด์ทรัมป์นะครับ เงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาเองอย่างที่เพื่อนทราบกันประกาศมาเมื่อคืนวันก่อนนะเมื่อคืนนะครับ อยู่ที่ 2.9% นะครับตัวที่ contribute เงินเฟ้อเยอะที่สุดนั่นเนี่ยก็คือ เงินเฟ้อที่เกิดมาจาก housing นะที่อยู่อาศัยนะครับ คิดเป็นสัดส่วน1ใน3นะของเงินเฟ้อทั้งหมดนะอยู่ที่ ครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ 1.82% นะครับ ก็ยิงย่อตัวต่ำลงมานะเงินเฟ้อในส่วนของ housing นั่นเนี่ยเดือนก่อนหน้านี้อยู่ที่ 1.84% นะครับเดือนนี้อยู่ที่ 1.82% นะครับ และการประชุมของเฟดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 นะ ตลาดเองก็ยังมองนะว่าจะ ก็คงยังค้างดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับเฟด อยู่ที่ ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 4.25 ถึง 4.5% นะครับ ก็เกือบจะ 100% นะมองว่า จะมีการค้างดอกเบี้ยไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตลาดณตอนนี้เองเนี่ยคาดว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ย ในช่วงเดือน 6 นะครับ 44.5% เนี่ยมองว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือน 6 นะ <coughs> ส่วน Bitcoin เองนะก็ ตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่ที่ 99,100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะ ก็ยังสามารถที่จะอยู่เหนือนะครับระดับ แนวต้านที่ระดับ 98,000 ได้อยู่นะหลังจากที่ 3 วันที่ผ่านมาเองนะครับวันที่ 13 นะ Bitcoin นั้นเนี่ย ไปแตะที่ 89,000 นะครับ ภายในไม่ถึง 5 วันนั้นเนี่ยสามารถดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะ ไปแตะที่ระดับเกือบ 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้แล้วนะ พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 13% นะ ตัวเอาคอยตัวอื่นๆนะ Ethereum ยัง ซบเซาอยู่นะสำหรับตัว Ethereum นะครับยังรอวันที่ Ethereum จะพุ่งขึ้นไปอยู่นะครับ แต่ตัวที่พุ่งขึ้นไปแล้วนั้นเนี่ยคือ XRP นะ แต่เหนือ ทะลุแนวต้านนะครับที่ระดับ 2.7 เหรียญแล้วได้แล้วนะครับผมขอดูภาพใหญ่หน่อยนะ XRP เนี่ยทำ all time high ใหม่ได้แล้ว กลับมาที่จุด all time high เดิม จริงๆถ้าวัดที่ แท่งเทียนเลยเนี่ย ถือว่าทำ all time high ใหม่ได้แล้วนะครับ เรียกว่า คนที่ติดดอยนะ XRP ในช่วงปี 2018 นะถ้ายังถือ XRP อยู่เนี่ยก็หลุด ดอยได้แล้วนะ สำหรับตัว XRP นะครับ กลับมาทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะหลังจากรอ ประมาณสัก โอ้หลายปีเหมือนกันนะครับเนี่ย8 ปีนะ ทรหดเหมือนกันนะสำหรับ XRP Army นะครับถ้ารอได้ถึงขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่า XRP ยังมีโอกาสที่จะไปได้ต่อนะ แต่จะมีในระหว่างทางอาจจะมีย่อลงบ้างนะ Stellar นะ หนึ่งใน เหรียญที่ คนก่อตั้งเนี่ยเคยเป็นอดีตนะผู้ก่อตั้ง Ripple นะครับ XRP ด้วยนะก็ อาทิตย์นี้ยอดพุ่งขึ้นมา 18% นะครับค่อนข้างที่จะ มีแนวโน้มนะไป ขึ้นนะไปตามตัว XRP อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัว Stellar นะ เหรียญอื่นๆนะ Cardano นะ ทะลุนะที่แนว ต้านตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 1.89 นะครับ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ADA นะ ยังลุ้นอยู่นะครับว่าเมื่อไหร่จะสามารถทะลุนะครับที่ แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะ Dogecoin นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะพุ่งขึ้นมาประมาณสัก 12% นะครับ ยังทำทรงคล้ายๆนะกับช่วงนี้เหมือนกันนะ Dogecoin ลองลุ้นกันว่าจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่านะ เปเป้นะ พุ่งขึ้นมาสัปดาห์ที่ผ่านมา 3% นะครับ ชิบะนะชิบะพุ่งขึ้นมา 3% นะ ซุยนะครับ <coughs> ยัง อาทิตย์ เหนือที่ผ่านมาย่อตัวต่ำลงมานะครับ แต่ยังทำทรงที่เป็น เรียกว่า lower high นะทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะแล้วก็ทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นอยู่นะ ยังไม่หลุดนะที่ channel ตรงนี้อยู่นะสำหรับตัวซุยถือว่า มีการเคลื่อนตัวอย่างแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับ โซน่าเองนะกลับขึ้นมา ที่200เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้แล้วนะครับหลังจากที่ เมื่อช่วง3วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยกลับลงไปแตะที่ระดับประมาณสัก ต่ำสุดในตรงนี้เลยนะ168เหรียญนะครับ ก็สามารถพุ่งขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับตัวโซ BNB นะครับยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average นะครับ ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงนะสำหรับตัว BNB แล้วก็ test ที่ตรงนี้อยู่นะ ยังวิ่งอยู่ channel ตรงนี้อยู่นะสู้กันระหว่าง bull กับ bear อยู่ Polkadot เองเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวันนี้นะ <coughs> เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อมโยงกับ TikTok นะ ก็ ยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับ Chainlink ยังพุ่งขึ้นมาได้อยู่นะ Chainlink หนึ่งวันที่ผ่านมาขึ้นมา 5% นะ Avalanche ย่อตัวต่ำลงมาประมาณนิดหน่อยนะครับในหนึ่งวันที่ผ่านมาไม่ถึง 1% นะครับ Polygon นะครับ ยังอยู่ที่เส้น 20 weekly moving average อยู่นะ แต่ต่ำกว่าเส้น 21 week EMA นะครับ VeChain นะพุ่งขึ้นมานะครับ หนึ่งวันที่ผ่านมาประมาณสัก เกือบ 5% โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่เอามาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับภาพใหญ่นะแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะกับตลาด <coughs> Bitcoin แล้วก็เอาคอยนะ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ